อะไร
อย่าทำเสียงดัง
เฮ้ย เรามาทำอะไรกันเนี่ย
เรามาบุกบ้าน
วันนี้เรามาบุกบ้าน SPD นะเราจะมายึดครัวเขาเพราะว่าวันนี้ SPD ไม่อยู่ SPD ไปถ่ายงานกับอาอูไกลด้วย
ใช่
แล้วเราก็นั่งรถมาไกลเช่นกัน
ใช่ อากาศร้อนมาก
เชื่อไหมตอนใช่เชื่อไหมตอนนั่ง บี ที เอส มา
ทำไม
เมา บี ที เอส เมา บี ที เอส โอ้โหนั่งมาจนสุดสายอ่ะเดี๋ยวนะเราแอบดูก่อนนะว่าตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
ไม่เห็นมีใครเลย
มีใครอยู่ไหมไปพี่เมย์ ทางนี้ล่ะอุ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
ไปดิไปดิเข้าไปดิ พี่เมย์มาซ่อนตรงนี้ มีใครเห็นเราไหม
ไม่มีไหม
จะมีใครอยู่ไหมพี่เมย์แต่ว่าตอนเนี้ยสไปบอกว่าที่สตูอ่ะไม่มีใครอยู่
อ่า อุ้ย
เฮ้ยใคร
แต่ว่าบ้านเขาใหญ่มากเลยเนาะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนมาใช่ไหม
เป็นทีมงาน
เหรอ
ใช่
ยังมีคนอยู่อีกเหรอ
ใช่
แต่เขาไปกันหมดนะ
อุ้ยมีน้ำด้วยหิวน้ำไหม
อะไร พี่ ช่วย
โอ้ยต้นไม้เดี๋ยวนี้เขากินโค้กกันเหรอ
เออว่ะใช่ไหมเดี๋ยวพี่เมย์
ฮะ
ไปทางไหนต่อวะเขาจะเห็นเราอย่างวะ
ไม่รู้อะทำไมมันมืด
คิดว่าไม่เห็นเรามั้งเนาะเออเราน่าจะเนียนอยู่
เราต้องไปบ้านหลังไหนเนี่ยงู
ไม่รู้เอาหลังนี้ไหมใหญ่สุด
เออไปบ้านหลังใหญ่ไป
ไปพี่เมย์ค่อยๆค่อยๆไป เราจะแอบอย่างเนียบเนียนนะต้นไม้
โห เขียว
ประตูทางเข้าอยู่ไหนวะมันเป็นห้องเก็บของป่ะพี่เมย์ของกองเต็มเลยอะ
เหรอเราเดินไปข้างล่าง
ทางนั้นล่ะเราไปทางนั้นไหม โอ้โห รองเท้าเต็มหน้าบ้านเลยว่ะ
มันไม่มีคนอยู่แน่นะ
เออ รถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่นะเขาไปรถคันไหนกันวะ
ไปเถอะ
เดี๋ยวเขาล็อกว่ะ เหมือนเราแอบมาปล้นบ้านเขาเลย
ล้างเรียงรองเท้าดีๆ
แนบเนียนใช่ไหม
ใช่
เรา เฮ้ยไม่ได้ล็อกว่ะ
ไม่ได้
พี่เมย์เข้าไปเลยเข้าไปเลย อุ้ยไม่ได้ล็อกด้วย
อุ้ย
สวัสดีครับ
ได้
อ่า มีใครอยู่ไหมครับ
มีคนอยู่ไหม
อ้าวไม่มีใครอยู่อาเม ไม่มีใครตอบเราเลยอ่ะ
ใช่
เราทำอะไรดีวะ
นี่ไม่โซฟา อู้
โอ้ยเหนื่อยมาก
อู้สบายมากเลยอ่ะ
ขอพักก่อนได้ไหมเหนื่อยมากตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้าน SPD นะเราจะยึดครัว SPD ในวันนี้ซึ่งเหนื่อย เราเตรียมของมากันแล้วเอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงอันนี้เราไม่ถือมาเองนะฝากไรเดอร์มา
นี่ ใช่
เขาก็มาถูกบ้าน
เพราะมันหนัก
หนักมาก โอเค
เราเดินดูก่อนไหม
เออเดี๋ยวดูรอบๆก่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงของบ้านสไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของอุ้ยทางขึ้นชั้นสองใหญ่มาก
ว่าตรงไหนเป็นห้องไหนอันนี้ก็จะเป็น ไงห้องน้ำ
ห้องน้ำชาย
โอ้ห้องน้ำห้องน้ำยังมีที่เก็บของ
จริงไหนวะโอ้โห
อุ้ยเขามีน้ำอุ้ย
อุ้ยเก๋วะ
มีของกินด้วย
มีกาแฟให้กินด้วย มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้หมดเลยนี่มีเสื้อผงเสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายผู้หญิงสตูเขาเขาจัดเรียบร้อยดีเนาะ
เฮ้ยของเราก็เรียบร้อย
หรอ
แค่มันรกนิดหน่อย
เอาไหนลองตัดภาพไปดูสิ
อืม
<laughs> เรียบร้อยมาก อันนี้จะเป็นโซนตีกลองลอง
โหกระจกเขาใหญ่มากเลยอะ
ใช่อาเมย์อยากได้ไหมล่ะ
ได้
อันนี้ก็ห้องน้ำเหรอพี่เมย์
ผู้ชายเข้าห้องน้ำข้างนอกอันนั้นแน่เลย
อ๋อ น่าจะเป็นห้องนั้น
แล้วอันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงปะขอดูนะคะ
ใช่ไหม
เป็นห้องตัดกองโอ้
อุ้ยอันนี้เป็นโซนห้องครัวป่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวป่ะ
โหโต๊ะกินข้าวใหญ่มากอะ
ใช่ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
รางวัลนะปะ
โอ้รางวัลต่างๆ
ใช่
เยอะจังเลยอ่ะ
เอาเขาได้
เยอะจังเลย
วิของกิน
อุ้ยเอาเมย์เปิดได้ไหม
เปิดได้
โอ้ยเขาล็อกกุญแจไว้ว่ะ
แมวห้ามเข้า
คำสั่งยาม แมวไหนวะ
เห
เหมียว
มียวเต็มเลย
โอ้โห อันนี้คือ
อันนี้เป็นสวัสดิการแน่เลยอ่ะ
เป็นใช่ไหม ขนมขบเคี้ยวทานได้วันละสองห่อต่อคน
เนอะ
อืม ไปดูช่อง KOT GREEN สิ ให้ทั้งตู้เย็น ให้ทั้งตู้เย็นอะ <laughs> อะไร
มีไอติมด้วย
อุ้ยมี อุ้ยเพิ่งจัดวันเกิดใครปะเนี่ยโอ้ยมี
โอ้ไอติมเต็มเลยอ่ะ โอ้ มีอยากกินใหญ่มีอยากกินใหญ่เอ้ยเขามีข้าวแล้วอ่ะ
โอ้อุ้ยอันนี้เขาทำกับข้าวไว้ ใช่ไหม
เออเป็นสวัสดิการของพนักงาน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นหมี่หม้อหุงข้าวเขามีข้าวไหมวะ
มีข้าวปะ
อุ้ยพอมีอยู่
นี่นี่ของดีของดีตู้เย็น
อันนี้อะไร จริงเหรอ โอเค ตอนนี้ช่อง KOT Green จะมาเปิดตู้เย็นช่อง SPD นะจ๊ะ เอาไปดูนี่มี
เอาข้างเดียว
มีอะไรบ้าง
โอ้โห
โอ้โห อุ้ยของเยอะจังวะ
โอ้ของโอ้
อุ้ยครีมโซดาคืออะไรโอ้ทำไมของกินเยอะจัง
ก็เหมือนห้องห้องของกิน่ก็ของกินเยอะดูแต่ละอย่าง
ใช หัวไชเท้าดองนะคะ
โอ้โห
ปิดไว้ก่อน
เอาแล้วเราจะทำครัวตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะเออ ตรงนี้มันไม่เห็นมี มันเป็นเคาน์เตอร์ที่แบบว่าเตรียมข้าวเตรียมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
อ๋อมีแค่ช้อนอ่ะนี่ไง
เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมครัวเขาแบบ เหมือนไม่ได้ใช้แล้วปะ
เออไม่ได้ใช้แล้วอ่ะหรือว่าเขาไม่มีครัว
เออว่ะ
อะ
หรือว่าเราต้องเดินไปดูโซนอื่น บ้านใหญ่ขนาดนี้ไม่น่ามีครัวแค่ครัวเดียวหรอกเนาะ
ใช่
น่าจะมีครัวแบบข้างนอกอ่ะ ข้างนอกมีอะไรอ่ะ ฝั่งเนี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เมย์
ในครัว
นั่นเดี๋ย
นู่น
อุ้ยได้ไงเห็นเห็นชั้นชั้นวางจานด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วเราออกไปยังไงอ่ะ
หน้าหน้าต่างออกไม่ได้ว่ะ
อ๋อเรา ไม่ใช่เราต้องออกไปหน้าบ้านแล้วก็เลี้ยว
<laughs> เหรอไม่นี่ไงประตูข้างๆเนี่ย
ใช่ไหม แล้วมันต้องใส่รองเท้าไหมอ่ะ
เออว่ะเราไม่มีรองเท้า
ไม่มีรองเท้าอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปครัวข้างนอกกัน เดี๋ยวเราต้องอ้อมออกข้างหน้าใช่
หาทางออกก่อน
อ้อมออกข้างหน้ากัน เราจะไปใส่รองเท้าไป
Five minutes later.
ตอนนี้เราก็เดินรีวิวมาได้สักพักนะ ยังไม่มีวี่แววของคนที่อยู่ในสตูนี้เนาะพี่เมย์เนาะ ใช่ น่าจะเหมารถทัวร์ไปถ่ายงานกันละมั้ง <laughs> แล้วก็จอดรถไว้ที่สตู นั่นไง โอ้โห ครัวใหญ่ด้วย โอเค เราได้ครัวของเราแล้วพี่เมย์ อ้าว แล้วนี่ประตูทางเข้า เราเข้ามาตัวนี้ป่ะ <laughs> เข้าข้างทำไม
ไม่รู้อ่ะประตูเยอะแยะเต็มไปหมดงงงง
<laughs> เราไปหาทำอาหารกินกันดีกว่าแมวเริ่มหิวแล้วอ่ะ มีนกด้วย
เราจะทำอะไรให้กินวันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเตรียมอะไรมาบ้างลืม
เอา
อันนี้ก็จะเป็นครัวแยกข้างนอกของช่อง SPD เนาะก็คือเราจะทำอะไรก็ได้ตรงนี้มีเตากงเตาแก๊สด้วย
อุ้ยมีไข่ด้วย
แม่ครัวครับ
ฮะ
วันนี้ก็เกรมีภารกิจมาให้
ฮะ
แม่ครัวทำกับข้าว เดี๋ยวบอกทีละขั้นตอน
อ๋อได้
อ่าเดี๋ยวมาดูส่วนผสมของเราก่อนว่าวันนี้เราเตรียมอะไรบ้างนี่เราจะเตรียมผงกะหรี่อันนี้จะเป็นหมูสับหอมหัวใหญ่กระเทียมพริกชี้ฟ้าปลาหมึกอันนี้อะไรนี่
นี่ นี่ไงยัดไส้
ยัดไส้อะไรยัดไส้พริกไม่ได้
เอาเหรอ
ขึ้นช่ายต้นหอม
อ๋อตะเกียบตะเกียบไม่ใช่ ไม้จิ้มฟัน
นี่เป็นไข่ไก่จริงๆเราไม่ต้องเตรียมมาก็ได้นี่แอบขโมยของ
อืมเต็มเลยอ่ะ
สไปซ์เต็มเลยอ่ะเออมีน้ำมันพืชซีอิ๊วขาวซอสหอยแล้วก็เป็นฝาเขียวที่เหลือก็จะเป็นพวกสามเกลออันนี้เราซื้อสำเร็จมาเนาะเราขี้เกียจตำเอง
ใช่
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นพริกเผาพริกไทย
นม
อันนี้จะเป็นนมนะเพิ่มความนัว
ทำไมต้อง อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็น้ำตาลนี่กระปุกอย่างน่ารักเลย
อืม
เดี๋ยวจะให้อเมทำอะไรก่อนดีวะ
ทำอะไรดี
นั่นน่ะสิทำอะไรดี
เอาเตรียมกระทะ
อ่าอเมเตรียมกระทะแล้วใช่ไหม
กระทะเขาผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชน
โอ้ ใช่เดี๋ยว
แต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยนะแบบเนี้ย
เมนูที่จะทำอเมรู้อย่างคืออะไร
นี่ไงปลาหมึกปลาหมึก
เมนู
ปลาหมึกเจียวหมูสับไข่ดาวไม่รู้ไม่รู้
ฮะ ปลาหมึกยัดไส้หมูสับผัดผงกะหรี่
โอ้โห งานยาก
บ้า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 มันไม่ยากอเมเดี๋ยวจะบอกทีละอย่างไง
เอาละ เอาทำอะไรก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวอย่างแรกอันเนี้ยก็ล้างมาให้แล้วอันเนี้ยหมูสับอ่ะเอาไปคลุกกับสามเกลือก่อนแล้วก็ยัด
นี่เหรอใส่เยอะปะ
ใส่ครึ่งกระปุกไปเลย
อุ้ย
หอมไหม
หอมมาก
ใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบว่าผงผง
ใช่
เอา
เดี๋ยว
เยอะปะ
ถ้าชอบหอมก็ใส่ให้หมดเลยก็ได้นะ
เฮ้ยใส่หมดเลย โอ้หมดเลย
หมดยัง โอเคแล้วก็คลุกเลย
อืมโอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ
กินเลยค่ะ
ไม่ต้องยัดเลยได้ไหมคุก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 
ใช่อเมคลุกไปนะ
ได้
เดี๋ยวก็จะต้มน้ำรออันนี้จะเป็นครัวเหมือนแบบครัวเปิดคล้ายๆที่บ้านอ่ะก็จะแบบว่าจะลองน้ำเอาไว้ใช้อย่างนี้เวลาแบบทำอาหารก็คือตักแบบตักใช้ได้เลยเชิบ
สงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องทำ
ปึ๊บวางจ้าโชเบะเปิดแก๊สนี่ปืนเปิดหัวนี้ใช่ โอเคตอนนี้เราตุดจุด <laughs> ตุด <laughs> ตอนนี้จุดไฟเสร็จแล้วเรียบร้อยอามีคลุกเสร็จยัง
อันนี้ได้แล้ว
ยัดอันนี้เข้าไปในปลาหมึก
โอ้โห ขอล้างมือแป๊บ
ยัดได้ไหม จะยัดยังไงให้มันได้
แต่เราไม่มีถุงมืออ่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ยัดแบบให้เต็มเลยนะแต่แต่ไม่ต้องล้นนะ โอเคค่อยๆยัดงานหยาบ
นี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวก็ช่วยดีกว่า
อ๋อนี่ไง นี่ไง
<laughs> อามีฉลาด <laughs> อามีใส่นั้นเดี๋ยวกัดให้
อืม
นี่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 ปลาหมึกยัดไส้ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ได้หน้าตาสวยงาม
สวยงามแบบนี้
ใจเย็น
ได้แล้วเราจะเอาปลาหมึกยัดไส้เนี่ยเราต้องต้มก่อนเพราะว่าจะให้ไส้ข้างในอ่ะมันเซ็ตตัวเพราะเวลาผัดมันจะได้ไม่เละ
อ๋อแล้วก็เอานี้ออกเนื้อเน้นๆข้างในนะ
ใช่ไส้แน่นมากแล้วหมูที่เหลือเราก็จะไปต้มเหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องปั้นเป็นก้อนค่อยไปผัด
ได้เลยน้ำร้อนแล้ว
น้ำเริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนหม้อเนาะเพราะว่าหม้อเมื่อกี้มันเล็กไปปลาหมึกลงเลย
ยิ้ม
มีเสียงจุ่มด้วย
ยิ้ม
เย้
ยิ้มมามามา
โอ
หุย้น่ากินน่ะ
สามสี่ห้าหก สิบเจ็ด ตอนแรกว่าจะซื้อมาสักประมาณยี่สิบตัวเนาะเพราะว่าจะได้แบ่งกันตอนนี้มันเริ่มเต่งแล้ว
ทำอะไรต่ออ่ะ
เราต้องปั้นอันเนี้ยตักอย่างเงี้ยพี่เมย์ให้พอเป็นก้อนอ่ะแล้วเขี่ยลงเลยเหมือนหมูเด้งอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
นี่นี่เดี๋ยว อันนี้จะเป็นหมูที่เหลือนะเพราะว่าคำนวณมาผิด โอเคอันนี้เดี๋ยวเรารอหมูต้มให้มันเป็นก้อนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาพี่เมย์มาปรุงรสกันก่อนเป็นซอสผัดผงกะหรี่
ได้
เย้มาเลย
Ten minutes later.
ทีนี้เราจะมาบอกส่วนผสมของเครื่องปรุงให้พี่เมย์ผัดผงกะหรี่นะ
บอกมาเลย ได้เลย
อันนี้คือช้อนอะไร
ช้อนโต๊ะ
เก่งมากอ่ะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ อย่าล้นนะ
อืมเอา
อุ้ยไม่ได้
นี่
หนึ่งช้อนโต๊ะฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ
นี่ ช้อนช้อนโต๊ะ
ยิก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 
เฮ้ย
ชิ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 
อืม
ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ
สามได้ไหม
ชอบใช่ไหม
ใช่
จัดไป โอ้ยตอนนี้น้ำเดือดปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะลดไฟตรงนี้ลงฮะเอาอาเม
เอา อ๋อ
อาเมทำไมอาเมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
อาเมมีปัญหากับการเปิดมาก
นี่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 
เฮ้ยได้แล้วเก่งจังเลยก็กิน
นี่ แน่นอน <laughs> อ่ะสองสามสามใช่ไหมอาเมใส่สาม
สาม
จัดไป พูนๆไปเลย
โอ้ มันฉ่ำมากเลยอันเนี้ย
ใช่อุ้ยเสียวเสียวเนาะแบบทำแบบทำกับข้าวอยู่แล้วแบบมีคนเดินมาเนาะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ เชียวเชียว
อืมนี่
อันนี้ครึ่งขวดใช่
โอ้หอม
อือหือหอม
อุ้ย
ครึ่งไหม
จะหมดเลย
อ่ะอีกนิดนึงก็ได้อ่ะโอเคไข่ไก่สองฟอง
ตอกเลยเหรอ
ใช่ตอกใส่ไปเลย
อู้
เก่งมาก เก่งมากนมวันนี้ครึ่งกระปุกโอ้ความนัวความข้นอะไรอันนี้คือทำอะไร
กะปริมาณ
ปรับเสียงเหรอ
ผงกะหรี่ยังมีชอบ
หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง
สอง
เอาสองเหรอ
เราชอบเกินขนาด
ล้นๆใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าไปเปิดร้านค้าก็คือขาดทุนขาดทุน
เด้งเด้ง
โอ้เยอะมากโอเค
สอง
ตีเลย
นี่เราเหมือนทำขนมเลยอะ
ใช่ไหมนี่แหละวิธีการทำผัดผงกะหรี่แบบง่ายๆโอเคอาเมตีไปนะเดี๋ยวก็จะไปเตรียมเตรียมอะไรดีวะทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้งงกับครัวสไปเดี๋ยวนะหาของก่อนอ๋อนี่อันนี้ก็จะเป็นกระชอนเอาไว้ตัก
แต่ว่ามันงงๆแต่ว่ามันมีครบทุกอย่างนะ
ใช่ขึ้นมา อู้หูเต่งมากเต่งๆเลยครับใส่ลงไป ดึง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 ใส่ลงไปใส่ลงไปอเมเริ่มหั่นพริกแล้วเหรอ
หั่นพริก
รู้ได้ไงว่าหั่นอย่างนี้
หั่นมั่วเลย
เก่งมากแย่
เย้
<laughs> มาเราจะหั่นพริกตรงนี้หมดก็ได้นะเพราะพริกอันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดมากนี่ skill หั่นพริกของอเม เลิศ เชฟเชฟเชฟ
ทำอาหารมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายมาเตรียมของเยอะ
อืม
ที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาสับกระเทียมหั่นหอมหั่นขึ้นช่ายแล้วก็หั่นต้นหอมกันโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนลงผัดทีเดียวเลยดีกว่า <laughs> หิวแล้ว
อืม
ครับครับ ใช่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 เอาสักห้าหัวนะ จี๊บจี๊บมาเร็วกินข้าวไหมลูก มากินข้าวเร็วลูกเร็วใกล้ถึงเวลาเริ่มผัดกันแล้วพี่เมย์
ดี
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันก่อน
วิ่งวัดไฟเบบี้ นะคะ
โอ้ไฟแรงอยู่ใส่น้ำมันนิดเดียวพอพี่เมย์พอเจียวกระเทียม
เอาของนิดเดียว
เหมือนแบบนอนน้ำลายไหลมันอยู่ในกระทะ อ่าอีกนิดนึง โอเคพอได้เจียวกระเทียมนี่คือตาหลิว เอาแต่กระเทียมก่อนนะเอาไปเลยโอ้โหแตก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  เก่งจังเลย
ทำกะเพราอร่อยแล้วก็ไหม้ด้วยแล้วก็ไหม้ด้วย
ทีนี้เราจะมาใส่หนวดปลาหมึกที่มันเหลือกันก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เราดึงออกมาจากตัวกินได้เหมือนกัน
เฮ้ยมันมีน้ำอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรแบบนิดเดียว
อุ้ยมันปู
ทีนี้พี่เมย์ใส่ซอสไปเลยอ่าเทไปเลยแล้วก็คนๆกึกกึกกึกเลย
อุ้ยน่ากินนะ
ไปแล้ว
อันนี้ไฟมันแรงไปไหมอ่ะ
ไม่แรงพี่กำลังพอดีค่อยๆคลุกนะพี่เมย์แต่มันเละอย่างเงี้ย
อุ้ย
เข้มข้นมากใส่พริกชั่วหอม ผัดจนกว่าหอมมันจะนุ่มก่อนจริงๆหอมเยอะไปนะเนี่ย
มันกบไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วเอาหอมออกไหมอ่ะตักใส่นี่
เออเอาออกให้หมด ได้แล้ว
<laughs> โอเคปลาหมึกอันเนี้ยมันสุกแล้วหอมก็ใกล้ละนี่กวาดลงไปเลยต้นหอม เอาแม่คนไปนะประมาณสองนาที
ได้
ทำไมสีมันจืดๆวะ
ทำไมอ่ะมันขาดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันขาดสีเขียวอ่ะก็ว่าก็ใส่หมดแล้วนะ
อ๋อ นี่ไง ลืมลืม
เดี๋ยวเรามาเปิดเตาอีกรอบนึงนะผัดสักแป๊บนึงพี่เมย์ให้มันนุ่มๆก็พอใส่ไปเลย
ขอโทษนะน้อง
<laughs> โอเคคลุกไปคลุกไป น้อง
นกเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ธรรมชาติดีเนาะสตู SPD นะก็จะธรรมชาติตรงที่แบบมีนกบินผ่านอะไรอย่างงี้เนาะส่วนสตูเรานะก็จะมีพวกตะขาบแมงป่องงู
อุ้ย
<laughs> โอเคอันนี้นุ่มแล้วเราปิดไฟพี่เมย์เดี๋ยวโอเคเราจะมาใส่กล่องโอเค
อ๋อ อ่าดู
อ่าอันนี้จะเป็นปลาหมึกยัดไส้ผัดผงกะหรี่
ฝีมืออามีเอง
อย่างเงี้ยไข่ปรุงโอ
อามีอามีทำเองทุกอย่างเลย
เคโอเค จริงเหรอไม่มีใครบอกเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
โอเคไม่มีใครบอกเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาใส่กล่องเนาะแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหุงข้าวข้างใน
ใช่
<laughs> ข้างในนั้นแหละแล้วเราก็จะเอาไปให้อู่กินที่ที่ไหนวะ
ที่งาน
งานจัดอยู่ไหนก็ไม่รู้โอเคปะ
ไหนก็ไม่รู้
เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยทำอาหารนะเหนื่อยเดินจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ย
ใช่ผมต้องใช้เวลาเดิน
ใช่กว้างจังวะกับข้าวตรงนี้เราเสร็จแล้วเต็มกล่องเลยเราทำอะไรกันต่อดีอะ
หุงข้าวข้าว
หุงตรงไหน
นี่เตรียมพร้อมข้างใน
กว่าจะมูฟมาห้องนี้ได้ก็เดินมาอีกประมาณสี่กิโลนะเป็นห้องครัวเก่าของ SPD เนาะก็ตรงนี้ก็จะแบบกลายเป็นห้องเก็บของไปละมาแต่เรามาหุงข้าวกันก่อนดีกว่า
หม้อ หวง
ใช่
อุ้ยกะยังไงก่อน
ไม่รู้ประมาณนี้ก็ได้มั้ง
เอ้ย
ปะ
น้อยไป
เอาเอาเอ้ยเยอะไป
นี่ นี่
จริงเหรอ
นี่ไงได้แล้ว
น้ำกรองที่สตู SPD จะเป็นน้ำกรองนะ เออน้ำกรองเขาแรงดีเนาะ น้ำกรองสตูเราเหมือนแบบหมายืนเยี่ยวหมายืนเยี่ยวอ่ะ
อ่ะได้แล้ว
โอเค
แล้วก็
หุงข้าวใช้น้ำขนาดไหนคะ
นี่ไงข้อหนึ่ง นี่
ข้อหนึ่งยังไม่ถึงครึ่ง
อ๋อยังไม่ได้ จึ๊บ อีกนิดนึงเดียว
ได้แหละได้อยู่มั้ง
จึ๊บ นี่ได้แล้วหม้อไหนได้บ้าง
หรออันนี้ปะ
อันนี้หรือเปล่า
นี่ไงเออเออเออโอ้ยพอดีจัดไปปิดฟิบกด
เอ้ยพอดีเป๊ะ
เลือดโอเค
เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่อยากกินนะ
ถ้าอาเมกินนี่สไปซ์ด่าอาเมนะ
เอากินน้ำก็ได้มันมีน้ำเปล่าไหมน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ไม่มี อุ้ย
อะไร
อุ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อะไร
อาเมตอนแรกอาเมไม่เห็นจริงเหรอ
เฮ้ย
อาเมไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็น
นี่ตอนแรกนี่ก็ไม่เห็นนะเพราะว่าตอนแรกอยู่ฝั่งนี้ไง
เขากินไฮโดรเลี่เหรอ แสดงว่าอะไรจริง
ใช่ขนาดยูทูบเบอร์โนหนึ่งยังกินไฮโยเจลลี่อ่ะคิดดูอ๋ออาเมจะกินเลยเหรอ
เกะเลย ขอหน่อย
ที่สตูมีเป็นหมื่นหมื่นสอง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยถามว่า
แล้วกินไปสี่เม็ดเลยนั่นน่ะ ในคอมเมนต์นึง
อืมก็ซึม
ก็กินชอบองุ่นมากสีเขียว อืม
มีสามรสมีรสองุ่นเขียวโคลาแล้วก็บลูเบอร์รี่
ใช่ใครที่อยากสั่งนะก็กด คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยหรือว่าสั่งช่องทาง Shopee Lazada ได้เลย TikTok ก็มี ไอ จี ก็มีใช่ไหม
ใช่
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เรารอข้าวอ่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเรามานั่งรอข้าวกันก่อนทุกคนเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าพี่เมย์
อ่ะ
พี่บอกว่าอยากกินอยากอยากกินไอติมอ่ะ
หนูขอกินไอติมหน่อยได้ไหมคะสองแท่งเอาไปโอเคขอบคุณ
ได้เลยครับได้เลยครับจัดเลยครับ <laughs> ถ้าถ้าไม่ได้ก็ส่งบิลมาเรียกเก็บที่สตูดิโอ HI-END นะคะอะไรกินแล้วอะไร
อืมนี่อันนี้ตอนเด็ก
อือหือ
นี่อันนี้อร่อยที่มันเป็นถั่วเขียวอ่ะ
ใช่ไหม
ที่มันเคลือบอ่ะ
อุ้ยอันนี้แพงนี่แพง อันนี้แพง
ของยาดาอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะแล้วก็เอาอะไรอ่ะ
เออก็ เออว่ะ นั่นน่ะสิกินของยาดาได้ไหมยาดาค่ะขอกินยาดาได้ไหมคะอยากกินของยาดาค่ะ อันนี้นี่ก่อนกินแตงโมดีกว่า
ไอจุดๆมันหายไปไหนอ่ะ
เออว่ะพี่เมย์มันไม่มีจุดๆอ่ะ
ใช่ไหมที่มันเป็นช็อกโกแลตอ่ะ
นั่นน่ะสิ เล็กมากเลยอ่ะ เออเออ
รสชาติ เหมือนเดิมนะ
โอ้ยแข็งมากอือหือ ตัวแช่เขาดีเนาะ
อืม
แข็งมากเลยอ่ะ อืม อาเม
อ่ะ
ไป ได้ได้กลิ่นข้าวไหมข้าวสุกแล้ว
ไปไหน ไม่กิน
วิ่งไป หอมมากเลยอาเมวิ่งอะไร
นี่ข้าวสุกแล้ว
อุ้ย อาเม
เอา
อาเมหุงข้าวแฉะ
ข้อหนึ่งไงเนี่ยข้อหนึ่งแต่ว่าแกรู้ป่าวว่าอาอูชอบแบบนี้
โอ้ จริงเหรอ
ใช่อาอูชอบกินข้าวแฉะๆเปิดไว้เหรอ
เปิดฝาปล่อยไว้ก่อนไหมเออเออสักพักหนึ่งให้มันแห้งไหมเดี๋ยวอีกสามนาทีเราออกจากที่นี่กัน
ได้
เดี๋ยวจะมีคนมา <laughs> เดี๋ยวเขาจะจับเราได้ <laughs> คดไปคดไปเฮ้ยก็ได้อยู่นี่
ใช่
เอออุ้ยสวยสวยสวย
ข้าวหอมมะลิด้วย
เดี๋ยวเราตักข้าวเสร็จเราไปชิมกันก่อนเนาะว่าอร่อยไหม
ใช่ชิมอยู่ข้างหน้าก่อนว่ามันได้หรือเปล่า
ได้เลย
หมด เร็ว
โอ้หมดพอดีเลย เก่งมาก
ไปไปล้างจานให้เขาก่อน
<laughs> โอเคไป มาอาเมเรามาชิมกันก่อนว่าอร่อยไหม
ลองดูก่อน ดมก่อน
<laughs> หอมไหม
หอมนี่เป็นกะหรี่กะหรี่ผงกะหรี่
ครับยังไง
อืม
เหรอ
อร่อย
อันนี้จะเป็นปลาหมึกยัดไส้เดี๋ยวแกะข้างใน
มัน
หั่นข้างในแล้วแบบอือหือมีเนื้อหมูด้วย
ลองกิน
อือหือ อือหือดีมาก
อันนี้หนวด
อืม
อืม
เป็นไง ดีไหมดีไหม
อืม ลองกินกับข้าว
ใช่ใช่ใช่ลองกินกับข้าว อือหือ ดีมาก เอ้ยเหลือมาให้อู่ด้วยเอาไม่อยากกินเยอะดิ
เอาเหลือตั้งเยอะขอชิมก่อน
ชับชับ อือหือ โคตรฟินเลย
อืม
อือหือ อืมไม่หอม
<laughs> งั้นขอลองกินปลาหมึก อืม
โคตรแน่น
อุ้ยหอมด้วย
ใช่ แน่นไหม หมูก็แน่นน่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าพอเราต้มไปก่อนเนาะหมูที่มันยัดอยู่ข้างในอ่ะมันพอดีแล้วแล้วทีเนี้ยปลาหมึกมันหดลงมันก็เลยแบบเข้าไปห่อตัวหมูเนาะแบบแน่นแบบแน่นปักเลยอ่ะโอเครสชาติผ่านทางนู้นน่าจะชอบแหละ
ใช่ เนี่ยข้าวอร่อยมากไม่ได้แฉะอย่างที่คิดเราไปให้อาอูกินดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราไปหาอาอู่กันเนาะที่นู่นแล้วเราก็จะเอาข้าวไปให้ทุกคนกินกันไป
เจอกันที่นู่นกันเลยทุกคนไปเลย
อาเม
ฮะ
เรามาถูกที่ไหมเดี๋ยว
เรามาถูกที่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันอะ
เออแล้วนั่งแก๊ปมาเกือบชั่วโมงอ่ะแล้วแบบให้เขาพาวนหาหาไม่เจอเดี๋ยวเราจะเดินตามหากันก่อนนะว่าเขาไปจัดกันอยู่ตรงไหนจริงๆอ่ะ SPD เขาจัดมันเหมือนกีฬากีฬาหนึ่งใช่ป่ะแล้วแบบยูทูบเบอร์มายี่สิบห้าคนป่ะ
เยอะมาก
เออ
แล้วไงรถ
โอ้ยเราเจอรถแล้ว
จอดเยอะๆ
หลัง
มีโอกาสอาจจะใช่
แต่รถรถเยอะอยู่น่าจะใช่แหละ
นี่แหละเรามาถูกแล้ว
โอเคเรามาถูกทางกันเมย์โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าแล้วว่าจะมีใครมากันบ้าง เป็นไงบ้าง
คืออย่างนี้พี่ก๊อตผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ผมไม่ได้แพ้เพราะโดนยิงนะพี่เมย์
ฮะ
ผมตกท่อผมตกท่อใช่
นี่เขาเรียกว่าโง่โง่โง่แล้ว
กำลังตึงเลย
อู้ที่ไหนอ่ะ
พี่อู๋ยังตึงอยู่ข้างในเลย
เอ้า
ใช่วันนี้มาเอาเงินไงแสนหนึ่งอ่ะอันนี้ของจริงเขาจริงจังเลยไม่มีตลกสักนิดเลย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเจอ mr.pued แล้วก็บอสเยโร่แล้วเดี๋ยวรออูจุนแล้วก็พี่เกไม่บอกรอเปิดทีเดียวจะรออูจุนมาก่อนอาเมอันนี้เราก็นั่งรออาอูไปชั่วโมงแล้วอะ
เออยังไม่มาเลยอะ
ใช่อาอูตึงใช่วะ <laughs> กะเอาที่หนึ่งให้ได้เลยตอนนี้เราก็มานั่งในที่เป็นแคมป์รับรองนั่งเอาไว้นั่งรอก็จะเป็นแบบห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
หนาวมาก
ใช่แล้วข้างนอกก็จะมีห้องน้ำแบบห้องน้ำเคลื่อนที่ด้วยเขามีข้าวของกองให้กินด้วยมีแต่กะเพรา
แต่ไม่อร่อยเท่าเราหรอก
อืมของเราผัดผงกะหรี่
หุงข้าวอิ่มด้วยนะ
โอ้ยมาตะกี้อ่ะ
เออเมื่อไหร่จะมา
นั่งรอต่อไปแหละ
One hour later.
อาเม อาอูมาแล้วอาอูแข่งเสร็จแล้วอาอูชนะไหมฮะ
ที่สองครับ
เฮ้ยเจ้าที่สองก็ตึงอยู่ดิ
สามหมื่นอยู่
เออ
แต่ว่าแค่สุดท้ายมันดวงครับ
อันนี้เป็นปลาหมึกยัดไส้ผัดผงกะหรี่
มันเป็นข้าวกล่องอ่ะแบบข้าวกล่อง
โอ้ยยังยังร้อนอยู่เลยนะนี่
หุงข้าวเองด้วย
ยังร้อนอยู่เลยจริง
โคตรโคตรเหนื่อยเลยวันเนี้ยแบบเหนื่อยจริงสุดยอดไหมวันเนี้ย
อาแก
สุดยอดจริงไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยคือเหนื่อยแต่คิดว่าแบบเหนื่อยแต่ว่าสนุกนะเหนื่อยแบบ feel good อะสนุกมันหิวมากทั้งวันหมดวันไม่ได้กินอะไรเลยนี่ขอบคุณพี่ก๊อตมาก
อะไร
อันนี้ไปใช้คว้า SPD มาเลยนี่พี่แก
มีกลิ่น
ไม่ทำเอง
อ่ะแม่
ได้อาเมทำ
เลย
ๆเฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะพี่ก๊อตไม่ช่วยเหลืออะไรเลยเหรอ
ช่วย
ไม่ช่วยอะไรแย่มาก
กินดูกินดูกินหอมก่อนเนี่ยมาใกล้ๆ
อุ้ยหนาว
หนาวมือสั่นมือสั่น
คือมันเหนื่อยมากจริงตั้งแต่เช้าอ่ะ
นี่ปลาหมึก
ขอใกล้ๆได้ไหมอยากให้เห็นนี่คือการกินข้าวที่อยากกินมากๆของทั้งวันเออใช่มื้อแรก
ขอบคุณมาก
เพิ่งทำภารกิจ
แล้วนี่มาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยคือ
อร่อย
แต่พี่ต้องต้องกินชิ้นปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆอ่ะที่เป็นไส้อ่ะ
ปลาหมึก
ปากเลย อะไร
เป็นยัดไส้
ยัดไส้
เนื้อแน่นไหม
ปลาหมึกสดมาก
ใช่
กรอบมาก
เลือกมาอย่าง
เนื้อข้างในคือแตกกระจายในปากละลายในปาก
อร่อยนวลใหญ่
กลมกล่อม
อ่า
ผมว่าตัวรับกระสุนได้นี่
อร่อยไหมข้าวข้าวครอบครัว จริงๆแล้วอยากจะไปชวนแบบแก๊งโนนหนึ่งแก๊งนู่นนี่นั่น
มาลอง
แต่แต่เราอยู่รอบลึกๆจนทุกคนที่เขาตัวเราเขากลับหมดแล้วเว้ยใช่ตอนนี้อยู่แต่
ทีมงานใช่กลับกันหมดแล้ว
ได้นะอร่อยกลมกล่อมแล้วก็มันมีความเป็นผงกะหรี่เค็มพอดีเลยอ่ะแล้วแล้วมันมีที่มันดีกว่าผงกะหรี่ทั่วไปคือมันมีเผ็ดแซมนิดนึง
ใช่ใช่ไม่เผ็ดมาก
ใช่แล้วผมเป็นคนชอบกินผักมันมีหอมมีอะไรด้วยมันทำให้หอม
หอมเยอะกว่านี้อีก
ปลาหมึกยัดไส้เป็นยังไง
เออลองกินดู
ยัดกับมือเลยขี้มือก็เข้าอยู่นั่นแหละ
อร่อยกลมกล่อมเลยดีนะอร่อย ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้หนึ่งเต็มสิบอยู่
ทำไมพี่อู๋ให้เยอะจังอ่ะ
อ้าวมีทำนะ
เอาไปสิบเต็มสิบเลยไม่หิวมาก
แล้วถ้าไม่หิวอ่ะ
หนึ่ง
หิวก็หนึ่งหม้อหนึ่งหม้อ
แต่ข้าวดีข้าวหุงเองไหมเนี่ย
ข้าวหุงเอง
ข้าวที่ถือว่าใส่ใจคุณหุงข้าวมาในอุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วก็เวลาที่พอดีอย่างกับรู้ใจเธอมาเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้ ตรงเวลาที่ฉันเพิ่งแพ้มาเพิ่งแพ้มา
เอาจริงนะแล้วลุมหมดแล้วเราสองต่อหนึ่งแล้วลุมหมดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคนที่มาที่เนี่ยยูทูบเบอร์มาหลายช่องมากไฮโยเจลลี่เราเอามาถุงแล้วเนี่ย
หมด
เลยเขากินหมดเลยอ่ะแล้วเขาให้ถ่ายด้วยนะครับถ่ายรีวิวถ่ายอะไรเขาแบบโคตรน่ารักเลย
หมดเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าซอง
เขาก็นั่งกินกันเพลินๆนะ
ปกติเราอยู่ที่ขอนแก่นเราจะไม่เจอยูทูบเบอร์คนอื่นเลยแล้วเวลามาเจอเราก็อยากจะคิดว่าแบบเขาจะเป็นยังไงวะ
เขาจะหยิ่ง
เขาจะยอนแบบถือให้เราไหมวะปรากฏว่าแบบพี่ขอลองกินหน่อยพี่เดี๋ยวถือให้เฮ้ยก็น่ารัก
เขา friendly หมดเลย
ใช่แล้วหลายคนก็คือลง story อัพนู่นอัพนี่ให้เราคือก็ประทับใจ
น่ารักมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาแก้มือครั้งหน้าให้เราชวนแล้วกัน
เราจะเอาแชมป์
เอางี้ดีกว่าครั้งหน้าเราจัดเองแล้วเราก็โกงแล้วเราก็โกง
เออดีนะ
โกงคะแนนหัวกันแล้วก็ชวนทุกห้องมาแล้วเราชนะแล้วเราก็โชว์ตึงแล้วเราก็โชว์ตึง
เฮ้ย
โอเค อร่อยมากนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเราเอาไปกินต่อที่คอนโดเราก่อนมา
โอเค
เพราะตอนนี้น่าจะพักกองแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ก๊อตไปกินกุ้งถังแบงค์ปีด้วย
เฮ้ยอยากไปกินกุ้งถังแบงค์ปี
ได้
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกับข้าวอันนี้เราจะเก็บไว้กินที่คอนโดนะอาเมนเนาะ
ใช่เราไม่เสียแรงที่เราเดินทางมาไกล
ใช่โอเคตอนนี้หนาวแล้วไปเดี๋ยวเราจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KOT green ด้วยนะแล้วก็ช่อง maypink ช่องอูจุนช่องบอสเยลเลอร์ช่องมิสเตอร์ฟื้ช่องมิสเตอร์แก๊สเอ้ยไม่ใช่ช่อง มิสเตอร์แก๊ส ช่องแก๊สทูนะแล้วก็ช่องมิสเตอร์แป๊ะช่อง magalong แล้วก็ช่องพี่ปูไม่บ้าน HI-END ด้วยนะฝากด้วย
ไป สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปเลย ภูมิใจ
<laughs>